มาดูเรื่องของการคอมเมนต์ในโซเชียลกันหน่อย
ครับ
คุณคะ ถ้าได้เห็นคอมเมนต์เหล่านี้แล้วคุณจะฮะ นี่เขาเพื่อนกันหรือเปล่า
อืม
เขาแซวกันขนาดนี้ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยน้องแต้วณฐพรใช่ไหมคะ
อืม
ปล่อยเซตภาพสุดเซ็กซี่ออกมา
อืม
หลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์ โอ้โห ไฟลุกสวยมากนู่นนี่นั่น
ครับ
แต่มีคนนึงค่ะ เข้าไปคอมเมนต์นะคะ เหมือนบอกว่าน้องแต้วอ่ะดูโทรม
อ๋อ นี่ไงตามภาพเลย ก็คือเมเม้นสั้นๆว่าดูโทรม
อ่า ดูโทรม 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 ทีนี้
แล้วพี่ต้นหอม
พี่ต้นหอมก็เข้าไปพิมพ์ว่า คุณพิมพ์ว่าเกลียดเขาลงมาง่ายกว่า เหนื่อยฉันต้องซูมภาพหาจุดโทรม หามานาน ห้า นาทีแล้ว ติดแฮชแท็กวงมาดี
อ่า
อ่ะทีนี้อีกฝ่ายหนึ่งตอบกลับมาแท็กหาพี่ต้นหอมด้วยนะคะ ดูดวงตาสิ คุณต้นหอม โทรมไม่โทรมพูดจริงก็ไม่ได้ประสาทอ่ะ
อ่า
ก็คือเรียกได้ว่าเป็นการคอมเมนต์โต้ตอบกันแบบไม่มีใครยอมใคร
อ่า
แล้วก็มีข้อความมาอีกว่าเพื่อนคุณไม่ใช่เพื่อนฉันเออ
อ่า
อะไรประมาณนี้อ่ะ
ก็คือที่คอมเมนต์เนี่ยคือไปคอมเมนต์กันในรูปของคุณแต้ว
ของน้องแต้วอ่ะทีนี้เจอพี่ต้นหอมที่ The Social Warrior ค่ะก็ถามพี่ต้นหอมเลยว่าเป็นยังไงอะวันนั้นเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงโต้ตอบกับชาวเน็ตที่มาคอมเมนต์น้องแต้วแบบนั้น
ครับ
พี่ต้นหอมบอกว่าเออก็ก่อนที่เราจะตอบเขาอะเราก็พยายามซูมภาพดูเหมือนกันนะโทรมตรงไหนยังไงคือส่วนตัวส่วนตัวมองว่าน้องแต้วไม่ได้โทรมก็เลยพิมพ์ไปแบบนี้เหมือนแบบว่าตั้งใจจะแหย่เล่นๆน่ะเพราะว่าติดแฮชแท็กว่าวงมาดีอะไรประมาณนี้ทางอีกฝ่ายก็ตอบกลับมาเหมือน feel เพื่อนกันเลยอ่ะเดี๋ยวฟังพี่ต้นหอมนิดนึงค่ะ
แต้วหรือยัง
ไม่กล้าทักไลน์ไปหาแต้ว
ว่าเฮ้ยเราก็เต็มที่กับการเออ
คือเราแค่กะสนุกตรงนี้ไง แต่พอมันเป็นข่าวไปแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าแต้วจะรู้สึกอะไร เพราะแต้วเขาคง คือเขาก็เป็นคนที่ไม่สู้รบปรบมือกับโลกโซเชียลอยู่แล้ว เขาปล่อยผ่านกับทุกเรื่อง แต่ยี่ห้อมันไปขยี้
เออ
ดูด้วย
จริงโปรไฟล์คน
ก็คือเขาบอกว่าดูโทรมก็เลยขยายภาพว่าอะไรมันคือโทรม
ตรงไหนนะ
คืออยากจะเห็นด้วยกับเขาอยากจะ เพราะว่าเขาเป็นเมนที่แตกต่างก็ขยายดูว่า ก็ไม่นี่หว่า
เราอาจจะไม่เห็นเหมือนกับเขาอะไรอย่างนี้
ใช่ก็เลยแบบตรงไหนของมึงตรงไหนวงวงมาดิตรงไหนโทรมเขาก็ตอบกลับมาไง มึงก็ดูตาสิอีหอม
จริงๆเราเราเวลาเราเม้นอย่างนี้เรา
นี่ก็เลยอ้างเรื่องตำรวจแฟชั่นจะจับมึงนะ มึงเข้าไม่ถึงแฟชั่นแล้วมึงคอมเมนต์ออกมา แต่ว่านี้เราสนิทกันแล้ว คิดว่าเราสนิทกันแล้ว กับกับยายคนนั้น
แนะนำให้มาที่
เขาออกแรงมาก
คุณจูนไม่เท่าไหร่ คนข้างๆเขาอะ
พี่เปิ้ล
เออ
อาการออกเลย
นิ่งมาก
จะถ้าเจอกับหอมนี่หอมน่าจะแบบ น่าจะโดนแน่เออ
เออ ไปลอง
เราพูดความลับของลูกค้าได้หรอ
แต่ลูกค้าวันนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะพูดไม่ออกเขาหลอกสามีว่าไปนิติเวช
แต่ลูกค้า ลูกค้าพูดไม่ออก เออ
เขาพูดไปเรื่อยเลยคุณจูนเขายังไม่เคยมา
จริงเหรอ
หอมกับพี่เปิ้ลก็สนิทกันเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลูกค้าเนี่ยมีสามีอยู่แล้ว แล้วเรารู้จักกับสามีเขา ถ้าเกิดคุณภรรยาจะมา เราจะต้องโทรหาสามีก่อนว่าคุณยินยอมหรือเปล่า
อ้าวเขาจะไม่รู้ได้ไงเพราะยังรู้ว่าโซฟามันอยู่ตรงไหน
คุณยังไม่เคยไปคาลิฟอร์เนีย
ยางยางโอ้โหถ้าจูนบอกไปแล้วพี่เปิ้ลไม่รู้หอมตายแน่
เออ
เออไม่ได้สิพี่เปิ้ลอืมไม่มี
ไม่มีไม่มีครั้งเดียว
ไม่มี
เรารู้ไหมเราแสดง